สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาชมเถาติดต่อนะคะ หรือว่าพญาไร้ใบนะคะ อันนี้เป็นปลูกในดินนะคะ ใช้ดินผสมใบแจง แล้วก็จะมีใบมะยมนี้ร่วงลงมานะคะ อันนี้นะคะ ปลูก4กิ่งนะคะ นี่ 1 2 3 4นะคะ เนี่ยที่เห็นเป็นขาวๆนี่นะคะ คือกิ่งที่ปลูกนะคะ อันนี้อายุ150วันนะคะ อันนี้จะปลูกในวงกลมนะคะ อันนี้ที่เห็นเขียวๆนี้ก็คือกิ่งที่แตกขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้นะคะ นี่ที่เห็นเป็น นี่คือกิ่งที่แตกขึ้นใหม่ประมาณ60 ถึง 70 กิ่งนะคะ แต่ที่เป็นขาวๆนี้ก็คือกิ่งที่มันแก่แล้วนะคะ อันนี้คือจะปลูกให้เถานี้ขึ้นต้นมะยมนะคะ นี่นะคะ150วันนะคะ นี่ค่ะ ปลูก150วันใช้ธรรมชาติ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ใช้ดินผสมใบแจง นี่ค่ะ ตอนนี้เขายังไม่ออกดอกนะคะเขาจะออกดอกประมาณ2อาทิตย์นะคะ มีคลิปที่ถ่ายดอกให้ดูนะคะ ดอกเขาจะเป็นสีขาวตามนั้นนะคะ ที่จะเป็นสีขาวนวลๆ อันนี้เป็นกิ่งที่แตก อันนี้นะคะเนี่ย นี่ กิ่งที่แตกเยอะเลยนะคะ สวยงาม นี่ค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้ยาวเริ่มยาวนะคะเนี่ย นี่ถ่ายให้ดูนะคะ นี่เขาจะแตกจากตรงนี้นะคะ นี่ ดอกเขาก็จะออกแถวๆนี้นะคะเนี่ย ดอกเขา อันนี้เขาก็จะแตกกิ่งก่อน ปลูกในวงกลมนะคะ จะให้ ขึ้นต้นมะยม นี่ค่ะ ตามนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบ แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ